สวัสดีค่ะน้องเล
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง ผ่านกันเจอกันมาสี่สัปดาห์แล้ว
นี่ค่ะหลักฐานอยู่บนหน้า
อื
<laughs> ดีค่ะดีขึ้นดีขึ้นมากเลยหน้าเนียนขึ้นเยอะเยอะเลยค่ะ
ม อ๋อ มีเจอเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆทักอะไรกันไหม
ทักค่ะทุกคนบอกว่าเออหน้าใสขึ้นรูขุมขนืก็ดูแบบไม่เห็นแล้วแต่งหน้าก็แต่งหน้าง่ายขึ้นมากๆเลยหน้าเนียนขึ้นจริงๆค่ะ
อ ม อืม ใช่ไหมคะ สวยมาเลยวันนี้ <laughs> ค่ะ ก็ เอ่อ เนื่องจากเราเจอกันสี่ครั้งแล้วเนาะอืม
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะคะ หมอก็จะสรุปคร่าวๆให้ว่าหมอได้รักษาอะไรไปให้บ้างนะคะ ก็คือครั้งแรกที่เราเจอกันเนาะ น้องเลเนี่ยมีปัญหาเรื่องสิวอักเสบ อ่าสิวอักเสบที่ทั่วๆหน้า
ค่ะ
แล้วก็มีสิวอุดตันเต็มไปหมดเลยนะคะ ร่วมกับมีรอยแดงช่วงนี้ ช่วงแก้มจะเยอะหน่อยนะคะ เอ่อ เบื้องต้นหมอก็ต้องหยุดการรัก อ่า การอักเสบของสิวก่อน อืม ก็มีทำเลเซอร์ฆ่าเชื้อสิว มีการให้มาสก์หน้า แล้วก็มีใช้ เอ่อ ทายาบางๆ ลดการอักเสบของสิว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นหมอก็เลยค่อยๆฟื้นฟูสภาพผิวด้วยการ เอ่อ ชำระล้างพวกสิ่งสกปรกตามรูขุมขนนะคะ โดยการใช้ Skin Reactivating Treatment นะคะ เอ่อ หลังจากนั้นอาทิตย์ต่อมาผิวดีแล้ว หมอเลยเริ่ม
ค่ะ
ลดรอยแดงด้วยการใช้ B Matrix นะคะ แล้วก็เสริมความแข็งแรงของผิวด้วย B Cell เข้าไป ผิวหน้าก็เลยเนียนแบบนี้เลยนะคะ
อืมดีขึ้นมากเลยค่ะ
อืม หมอก็ดีใจด้วย
ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
อืมค่ะ ขอบคุณเช่นกัน อืม โอเค
สวัสดีค่ะเลค่ะก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการนะคะสิวลิขิตพิชิตสิว project one นะคะวันนี้เราก็มาคุยกับคุณหมอนะคะปิด season ของเราก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะแต่ว่าก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสแน่นอนว่าจะมาหาคุณหมอแล้วก็มารักษาที่นี่ต่อนะคะสำหรับตัวเลนะคะก็ทำทรีทเมนต์ไปหลายตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ B Free นะคะ B Matrix จะเป็น B Clear จะเป็น Acne Skin Reactivating Treatment นะคะ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม พี แอล นะคะ ก็ทุกตัวนะคะช่วยให้หน้าเลยนะคะ เนียนใสแล้วก็ไม่มีสิวเลยค่ะ ตอนนี้สิวไม่ขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทักกันว่าตอนนี้หน้าเนียนแล้วก็ใสขึ้นมากจริงๆ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แคมเปญสิวลิขิตพิชิตสิว project one มากๆเลยนะคะ ที่เนรมิตให้เลยนะคะหน้าใสขึ้นแล้วก็ขอบคุณ บี อี คิว มากๆเลยนะคะ BEQ Clinic beaute equilibree นะคะอ่ารวมไปถึงนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท แอคเน่ไทย ดอท คอม นะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของ Vital Booster นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอติ๊กนะคะ คุณหมอเป็นกันเอง friendly แล้วก็รักษาดีมากๆ ขอบคุณพี่ๆที่คลินิก แล้วก็สุดท้ายจริงๆ ขอบคุณ BEQ Clinic beaute equilibree ค่ะ ขอบคุณค่ะ